สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับของประเทศไทยเราวันนี้เป็นวันลอยกระทง พี่ๆน้องๆนะครับในเพจเมธาเจ็ดสีทุกท่านและแฟนเพจเมธาเจ็ดสีของผมมวยหูเมธาอย่าลืมนะครับเย็นนี้คืนนี้พาครอบครัวนะครับไป สืบสานประเพณีไทยของเรากับวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งผมเมธาก็จะไปลอยกระทงเช่นกันกับไปด้านของค่ำคืนนี้นะครับสำหรับไปด้านของวันนี้นะครับช่วงแรกนะครับผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตให้เหมือนเดิมนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้จะเป็นด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับไฮไลท์ก็เป็นการเจอกันครับระหว่างทางโคนมเดนมาร์กเปิดบ้านรับมือกับทางกระทิงดุสเปนนะครับซึ่งผมเมธาก็จะคัดให้เน้นๆเจ็ดคู่เหมือนเดิมกับเป็นด้านของฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆนะครับสามารถติดตามผมเมธาได้นะครับกับสี่ช่องทางการติดตามขอฝากไว้นะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับมาเข้ากลุ่มกันได้นะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้สมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วนะครับท่านจะได้รับในด้านของข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและเป็นไฮไลท์สุดๆก็คือด้านของลายเสียงมวยมีลายเสียงมวยให้ฟังฟรีๆกันทุกวันมีลายเสียงมวยให้ฟังฟรีๆกันทุกวันนะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปด จนอย่าลืมนะครับสนใจสมัครกันได้ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองกับมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตกันนะครับ ในด้านของมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับมวยทำการชกนะครับช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับช่อง ทู โฟร์ ยู ครับยิงสดนะครับในช่วงเวลานะครับหกโมงเย็นนะครับคู่แรกลุงแสงตะวันครับสอสมโพธเจอกับทางเจ้าเพิงพยัคฆ์นะครับพยัคฆ์ภูหลวงมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับรุ่งตะวันนี้ก็ลดน้ำหนักไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางเจ้าเพิงพยัคฆ์นี่มาขาดไป ศูนย์จุดสาม มวยคู่นี้ทางเจ้าลุงตะวันนะครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมาตีส่วนทางเจ้าเพิงพยัคฆ์นี่อาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องครับมวยคู่นี้ลุงตะวันจะเดินเข้าหาผมดูว่าดูเหนื่อยนะเพิงพยัคฆ์นี่หลากหลายกว่านั่นของอาวุธนะครับเลทเป็นรองวันนี้ต้องลองครับที่ทางเพิงพยัคฆ์นะครับคู่แรกลองที่ทางเพิงพยัคฆ์นะครับคู่ที่สองครับวันนี้ครับเพชรนำโขงนะครับสอก้องเกียรติเจอกับทางยอดขุนศึกนะครับสอสมโพธมวยคู่นี้เจอกันเป็นพิกัดนะครับหนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับเพชรน้ำโขงนี่ก็ขาดหนึ่งปอนด์นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาขาดของทางยอดขุนศึกนี่มาขาดไป ศูนย์จุดหก นะครับมวยคู่นี้ครับเพชรน้ำโขงนี่ประเภทนะครับเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีส่วนทางยอดขุนศึกก็ประเภทฝีมือครบเครื่องไอ้สมองมวยหลากหลายนะครับมวยคู่นี้ครับผมชอบทางมวยรองทางยอดขุนศึกคู่สองนะครับคู่ที่สามครับสิงห์บุรีครับตัดสิประภายิมเจอกับทางธีรพัฒน์อึ้งอุบลมวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับทางสิงห์บุรีนี่ก็มาลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนทางเจ้าธีรพัฒน์นี่ก็มาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้คู่กี้สูสีครับส่วนตัวผมเมธาครับผมชอบทางธีรพัฒน์นะครับอึ้งอุบลคู่สามนะครับและคู่สี่วันนี้นะครับพนมกรนะครับพยัคฆ์สิงห์ขอนเจอกับทางณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่มวยคู่นี้นี่เจอกันเป็นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ทั้งคู่มาเท่าพิกัดนะครับทางพนมกรก็เป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องนะครับดักเตะดักถีบเก่งวงนอกจัดจ้านวงในได้แขนส่วนทางเจ้านะครับณรงค์ฤทธิ์นะครับเป็นมวยเพศนะครับเข่าในเหนียวแน่นได้รูปได้ร่างที่สูงยาวใหญ่กว่านะครับทีต่อทีโดนต่อโดนนี่ไปปลายได้เปรียบมวยคู่นี้ผมชอบทางณรงค์ฤทธิ์คู่สี่และคู่ที่ห้าครับด่วนอุบลครับศูนย์กีฬากุดชิมเจอกับทางเจ้าครับเสือทองอินนะครับพยัคฆ์ภูหลวงมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับทางเจ้าครับด่วนอุบลก็เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนเชิงไม่สนชนอย่างเดียวส่วนทางเจ้าเสือทองอินเป็นมวยพลังกำปั้นหนักเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีแต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างครับมวยคู่ที่ห้าผมชอบทางเจ้าด่วนอุบลครับคู่ห้านะสรุปให้ทราบอีกครั้งครับมวยรักมวยชอบวันนี้ห้าคู่ศึก ทู โฟร์ ยู ครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับคู่แรกนี่ผมชอบทางเจ้าเพลิงพยัคฆ์วันนี้น่าลองนะครับเพลิงพยัคฆ์นะครับคู่ที่สองครับผมชอบทางมวยรองยอดขุนศึกนะครับคู่ที่สองนะครับคู่ที่สามครับผมชอบทางธีรพัฒน์นะครับคู่ที่สี่ผมชอบทางณรงค์ฤทธิ์คู่ที่ห้าผมชอบทางด่วนอุบลนะครับอ่ะวันนี้ก็จบลงในเพียงเท่านี้มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับช่อง ทู โฟร์ ยู ที่เวทีมวยรังสิตนะครับเดี๋ยวช่องที่สองฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้เมธาคัดให้เน้นๆเจ็ดคู่เหมือนเดิมไฮไลท์จะเป็นการเจอกันระหว่างทางเดนมาร์กเจอกับทางสเปนนะครับอ่ะช่วงแรกจบลงไปเท่านี้ช่วงที่สองเจอกันใหม่ฟุตบอลต่างประเทศสำหรับวันนี้สวัสดีครับ